มาเลยคุณผู้ชมครับ ใครกำลังหา City เครื่อง1,500อยู่วันนี้มาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ประวัติศูนย์ด้วยนะฮะ เป็นตัว V นะ 1.5 รุ่น V มือจับประตูเนี่ยเป็น Smart Entry และเรียบร้อยนะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับพวงมาลัยสวยๆเลยคุณผู้ชม ปุ่ม Push Start มีมาให้คุณแล้วเรียบร้อยนะครับ เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะ ราคาดีด้วยคุณผู้ชมครับ หน้าหลังซ้ายขวาเดิมทุกจุดนะ คลิปนี้ผมรีวิวให้ดูแบบละเอียดเช่นเดิม ใครสนใจหรือกำลังมองหาตัว City เครื่อง1,500อยู่ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับผม สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็พามารับชมกับรถ Eco Car อีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์1,500ที่น่าใช้นะ ใครที่แบบว่าต้องการขับรถซื้อรถสักหนึ่งคันนะครับ แล้วก็เดินทางไกลนะก็ไม่เหนื่อย แล้วก็ ใช้งานในเมืองก็ถือว่าไม่กินน้ำมันมากนะครับกำลังดี และที่สำคัญเลยก็คืออัตราเร่งที่ดีครับ ตอบโจทย์ครับ ก็ต้องเป็นเครื่อง1,500ถูกไหมคุณผู้ชม แล้ววันนี้คันนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นเป็นหนึ่งคันที่ค่อนข้างน่าใช้ได้เครื่อง1,500นะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมครับ ทั้งตัว City ที่เป็นตัว 1.0 หรือยาริสเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง1,200กันซะหมดแล้วซะส่วนใหญ่ บางคนลองขับก็รู้สึกว่าอืดอาดนะครับ อัตราเร่งไม่ค่อยดีไม่ค่อยตอบโจทย์นะบางคนมาขับเครื่อง1,500รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคกว่านะกินน้ำมันเพิ่มกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่รู้สึกว่าเอ้ยมันขับขี่ดีมันขับขี่สนุกขึ้นนะก็ตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ก็จัดกันได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ที่ผมเอามารับชมเนี่ยคุณผู้ชมครับ มันเป็น City เครื่อง1,500ที่ได้เป็นรุ่น 1.5 รุ่น V ด้วยนะ รุ่น V ในตลาดเนี่ยตอนนี้มีไม่เยอะ นะครับ บอกก่อนเลยว่ามีไม่เยอะปุ่ม Push Start นะครับ มือจับประตู Smart Entry ล้อแม็กเรียบร้อยนะครับ คือสเปคเนี่ยมันจะค่อนข้างหายากเหมือนกันนะ แล้ววันนี้ราคาดีด้วย ผมเปิดราคาให้เลยนะครับ เพียงแค่ 299,000 บาทคุณผู้ชม ราคานี้นะครับมีการรับประกันหลังการขายนะก่อนส่งมอบนะครับ ใครจองกับผมเข้ามานี่ครับ ผมดันเข้าไทยพัฒน์ทั้งหมดนะยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ผมดูแล Maintenance ทุกอย่างให้ก่อนส่งมอบลูกค้าบอกเลยว่าสภาพเนี่ยกริบ 100%อย่างแน่นอน นะครับ ใครสนใจรีบจัดนะครับ 299,000 rate นี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะครับ ใครสนใจสอบถามพูดคุยรายละเอียดก็ inbox สอบถามหรือโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะแต่รถเนี่ยสวยบอกเลยนะครับ แล้วก็ยังรับประกันโครงสร้างเช่นเดิมนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาดูนะหัวน็อตไม่มีการถอดไม่มีการขยับเลย นะทุกอย่างเดิม standard จากโรงงานนะครับ ตัวถังสวยตรงนี้บอกเลยว่าเกรด A 5 ดาวอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแรกมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะตัว V ตามโฉมรุ่นปีของเขาตัวนี้เขาจะได้มาเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ multi แบบนี้นั่นเอง นะครับ แต่สภาพดีนะไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่เสียชื่อเพชรยนต์แล้วก็ผมเองไม่เสียชื่อผมเซลวุฒิแน่นอนนะอยู่มานานแล้วนะวงการรถนะครับจะมา ประหยัด save ให้ลูกค้านะครับตรงไหนไม่ดีก็ปล่อยผ่านไม่ได้คุณผู้ชมครับเราบริการดีลูกค้าเขาก็บอกต่อเนาะลูกค้ามันก็ไม่ไปไหนหรอกเขาก็วนกลับมาซื้อกับเรานี่แหละนะลูกค้าบางท่านซื้อกับผมไป3คันแล้วนะคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นข้อดีนะบริการดีจริงใจกับลูกค้านะครับเขาก็มาซื้อกับเราอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูล้อแม็กกันแม็กคันนี้ก็แม็กขอบ15ครับนะเป็นแบบปกตินะสเปคก็จะเป็น4รูร้อยโดยทั่วไปเนาะส่วนยางก็จะเป็น175นะครับทับ65นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะหน้ายางจะไม่ได้หนามาก นะแต่แก้มยางเนี่ยหนาเลยนะเบอร์65ข้อดีเลยคือ1มันนุ่มนวลนะขับบนถนนที่มีรอยขรุขระหรือรอยผิวรอยต่อเนี่ย นะมันจะเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีมากอันนี้คือข้อดีของยางแก้มเบอร์ที่มันใหญ่ๆนะหน้ายางหนาๆแก้มยางหนาๆมันก็จะนุ่มนวลยิ่งขึ้นนั่นเองใครที่ชอบขับรถแบบ feel นุ่มนวล นะครับเก็บเสียงได้ดีหน่อยก็ใช้ได้ครับกับยางไซส์นี้นะครับและดูนะเหลี่ยมสันมุมคมอันนี้เราไม่ต้องพูดเลย นะคุณผู้ชมลองดูได้นะครับเหลี่ยมสันต่างๆสวยงามคมกริบสีสันสวยเป๊ะ 100%แบบนี้เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวดรัมเบรกนะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะด้านหน้าดิสด้านหลังดัม นะมือจับประตู Smart Entry นะครับ แล้วก็ภายในคุณผู้ชมครับจะเป็นสีดำนะตัดกับสีเบจที่เป็นลายผ้าแบบนี้ สภาพกริบเลย นะครับ ภายในคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องห่วงครับภายในจะเป็นสีเบจสภาพกริบแน่นอนตรงนี้ผมรับประกัน confirm เนาะแล้วก็ด้านในเห็นไหมคุณผู้ชม สภาพดีเลย นะหัวนน็อตโครงสร้างต่างๆดีครับแล้วก็ตัว Honda เนี่ยเขาจะมีเหมือนยางตรงนี้ด้วยเห็นไหมจะเป็นเหมือนยางเก็บเสียง นี่นะครับมีมาเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าดีครับช่วยเก็บเสียงได้ดียิ่งขึ้นนะแล้วก็ด้านบนเห็นไหมเขาจะเก็บหมดเลย นะมันจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่นจะมีแค่ตัวนี้อย่างเดียว นะจะเป็นยางซับด้านในอันนี้คือเขามีทั้งหมดเลย นะก็ถือว่าทำมาค่อนข้างดีครับสเปคแบบนี้ ด้านในคุณผู้ชมครับนี่เลยนะแผงประตูสวยงามครับ ไม่มีบอบช้ำแล้วก็ด้านในแถวหลังคุณผู้ชมดูครับ เบาะหน้าสภาพกริบเลย ไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดแต่อย่างใด นะรายละเอียดดีครับเป็นเบาะผ้าเนาะตามรุ่นตามปีของเขานะครับใครอยากจะอัปเกรดในอนาคตนะครับไปติดตั้งในส่วนของตัวเบาะหนังหรือว่า ซื้อใน Shopee Lazada นะที่มันเป็นหนังเอามาหุ้มก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชมนะครับส่วนด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นแบบ multi นะสภาพเนี่ยกริบเลยแล้วก็เป็นโคมเดิมจากโรงงานทุกประการนะทะเบียนลูกค้าได้เลขนี้ไปเลยนะคะไม่ต้องไปดำเนินการเองไม่ต้องไปรอโอนรอย้ายนู่นนี่นั่นไม่ต้องนะครับทุกอย่างเราดำเนินการทุกอย่างให้ทั้งหมดเคลียร์เองทุกอย่างให้ทั้งหมดครับจบที่เรานะโอนพรบภาษีครบจบทุกอย่างนะครับ เปิดท้ายมานะดูด้านท้ายนิดนึงคุณผู้ชมครับ ด้านทงด้านท้ายนะครับฝากระโปรงต่างๆเดิมหมดเลย 100%เห็นไหมคุณผู้ชมหัวน็อตพยายามถ่ายให้เห็นชัดๆนะ อาจจะมืดหน่อยคุณผู้ชมครับย้อนแสงนะเมื่อกี้ถ่ายกลางแจ้งนะแต่ว่าฝนมันตก นะผมกลัวจะป่วยซะก่อนนะครับก็เลยเอาเข้ามานะครับด้านในนั่นเองนะครับมาเก็บอยู่ด้านในมาถ่ายด้านในนั่นเองนะครับ เปิดท้ายเข้ามาอีกคุณผู้ชมจะเจอในส่วนของตัวยางอะไหล่แล้วก็ปะแจมีมาให้ครบรวมถึงนี่ครับ แม่แรงนะมีมาครบแล้วก็ด้านหลังในคุณผู้ชมซีลเห็นไหม ซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นทำสี นะทุกอย่างเดิมทุกอย่างทุกจุด นะครับ standard 100% นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับ ด้านขวาของตัวรถนี่เลย นะฮะสวยครับสภาพกริปคิ้วเส้นนะครับต่างๆนะครับเส้นสายเป๊ะทุกจุด 100% นะหน้าดิสหลังดัมนะตามสไตล์รถ แนวนี้มาดูมุมประตูด้านนี้กันสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมโอเคนะคุณผู้ชม กับราคา 299,000 แต่ว่าตัวถังเดิมแน่นอน 100% อันดับแรกแหละคุณมาซื้อคุณได้รถที่มันสวยแน่นอนนะตัวถังเนี่ยเป๊ะตัวถังไม่มีโดนนะครับคัสซีหน้าหลังซ้ายขวาเดิมทุกจุด นะซื้อไปใช้แบบนี้ยังไงก็สบายใจ นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะย้อมแมวนะครับและที่สำคัญเลยคือประวัติเนี่ยมันสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ด้วยนะอันนี้คือข้อดีของผมนะครับ นี่สตาร์ทง่ายๆครับเป็นแบบปุ่ม push start นะเลขไมล์การใช้งานก็อยู่เพียงแค่ 129,207 กิโลเมตรชัดเจน นะครับหน้าปัดเดินไมล์สวยงามคุณผู้ชมอัตราเร่งดีครับเครื่อง 1,500 นะพวงมาลัยเดิมๆครับตัว V เนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบ multi นะก็ประมาณนี้แต่กระจกข้างก็สามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าได้แล้วนี่แบบนี้เลย นะภายในเป็นสีดำ piano black นะครับจอตรงกลางนะครับก็ ใช้งานง่ายครับมีวิทยุใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็ตอบโจทย์ดีแล้วก็ระบบแอร์นะครับเป็นแบบ manual นะครับใช้งานง่ายครับแต่แอร์เย็นมากตรงนี้รับประกันเลยด้านล่างมี power outlet นะครับ12 โวลต์180 วัตต์มีมาครบ นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ใบ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้เลย นะมาดูหน้าห้องเครื่องกัน นี่ หน้าห้องเครื่องพี่ดูก่อนนะครับน็อตผมไม่มีถอดนะครับ นะหน้าหลังซ้ายขวาแก้มข้าง ดูแค่นี้รู้เลยนะเดิมแน่นอน นะครับเดิมแน่นอน นะครับคัสซีทุกอย่างเดิมแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเราดูแลให้ทุกอย่างทั้งหมดตอนนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับไดหมุนอยู่แล้วดูความนิ่งของเครื่องยนต์ครับ นิ่งๆเลย นะฉะนั้นครับซื้อแบบนี้ไปใช้เนี่ยรับประกันการันตีพี่ได้ไปยังไงก็สบายใจนะใครสนใจกับตัว City 1.5 อยู่คุณผู้ชมครับรีบเลยติดต่อเข้ามานะครับย้ำเบอร์โทร 0272415 นะครับคลิปหน้าใครสนใจรุ่นไหนก็กดติดตามไว้หรือทักทายเข้ามากันได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับกับซิตี้คันนี้วันนี้สวัสดีครับ